สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮือฮาร้านอาหารทำห้องน้ำแบบเปิดนั่งชมน้ำตกวิวธรรมชาติเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามฮือฮาร้านอาหารร้านช้างถนนเลยด่านช้างบ้านท่าแพกิโลเมตรที่สามตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลยทำห้องน้ำเปิดแห่งแรกของจังหวัดเลยจนลูกค้าพากันชอบห้องน้ำเปิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนที่ไหนนั่งธุระส่วนตัวดูน้ำตกไหลต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ที่จัดสวนหย่อมสร้างความเพลิดเพลินเวลานั่งทำธุระส่วนตัวแต่ลูกค้าบางรายก็กลัวคนมาแอบดูเจ้าของร้านอาหารยืนยันความปลอดภัยมีร้อยเปอร์เซ็นต์นายธีรพลบุญแย้มเจ้าของร้านเปิดเผยว่าทางร้านเราบริการอาหารที่อร่อยหลากหลายเมนูและรับคณะทัวร์ที่เป็นจุดเด่นของทางร้านมากที่สุดคือห้องน้ำเปิดของเราที่ลูกค้าทำธุระส่วนตัวชมน้ำตกและต้นไม้ดอกไม้อย่างสบายที่ไม่มีที่ไหนส่วนลูกค้ามีความกลัวอยู่บ้างไม่เคยเข้าห้องน้ำเปิดแบบนี้แต่ก็เปอร์เซ็นต์น้อยบางครั้งอาจจะเขินเป็นธรรมดาเพราะห้องน้ำของเราเป็นห้องน้ำเปิดจุดประสงค์ที่สร้างห้องน้ำเปิดเพื่อต้องการให้อากาศถ่ายเทไม่ว่าลูกค้าจะเข้าห้องน้ำที่ไหนถ้าเมื่อเข้าแล้วได้กลิ่นฉุนซึ่งคอนเซปต์ของเราไม่ต้องการให้ลูกค้าเดินมาเข้าห้องน้ำเหมือนกับไม่ได้เข้าห้องน้ำสัมผัสอากาศธรรมชาติไม่ต้องได้กลิ่นฉุนจากน้ำหอมดับกลิ่นส่วนสาเหตุที่ต้องสร้างห้องน้ำเปิดมันนึกถึงตอนสมัยเด็กๆการเดินทางสมัยก่อนลำบากหาปั๊มน้ำมันก็ยากถ้าเกิดปวดขึ้นมาก็ต้องเข้าป่าข้างทางลมเย็นสบายเราก็จินตนาการของเราไปส่วนลูกค้าไม่เคยมาเมื่อมาสัมผัสก็เกิดความกลัวยืนยันว่าความปลอดภัยมีร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้าสามารถทำธุระส่วนตัวแบบสบายไม่ต้องกังวลว่ามีใครมาแอบดูเพราะกำแพงของเราที่สร้างสูงสามเมตรกว่าถ้าดูจากด้านในมันก็เป็นเหมือนน้ำตกมีต้นไม้มีดอกไม้ดูแล้วมันเตี้ยไม่สูงแต่ด้านหลังน้ำตกเป็นกำแพงสูงกว่าสามเมตรไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปได้ยืนยันความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแบ่งเป็นห้องน้ำชายหญิงไม่รวมกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ